นี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนาน
นี้ขออนุญาตเป็นตัวแทน กล่าวสัมโมทนีกถาให้เราทั้งหลายท่านทั้งหลายนั้นมีความสุขมีความบันเทิงมีความรื่นเริงบันเทิงใจในการทำบุญยิ่งยิ่งขึ้นไป
สงฆ์ทั้งปวงได้โปรดฟังคำของข้าพเจ้า บัดนี้ได้มีทายกทายิกาอุบาสกอุบาสิกา พระญาติโยมผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะที่เดินทางมาจากทางใกล้และห่างไกลเช่นจังหวัด จากจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงอำเภอพร้าวพร้อมด้วยคณะศรัทธาหมู่บ้านใกล้เคียงมีหมู่บ้านศรีประดู่เป็นต้น ได้น้อมมาได้น้อมนำมาซึ่งพระฐานหวานคราวมาถวายเป็นสังฆทานแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่เดินทางมาปฏิบัติปฏิบัติธรรมอยู่ณสถานที่แห่งนี้ อันว่าการถวายสังฆทานนี้ย่อมมีพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาลสมเด็จพระพุทธองค์ตรัสว่าให้แจกกันตามเวลาที่มาถึงเพราะเป็นของซึ่งแก่สงฆ์ทั่วสังฆมณฑล ฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะสมมติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นว่าสมควรหรือไม่สมควร ถ้าเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นว่าเป็นการอันสมควรแล้วก็ขอให้เป็นผู้นิ่งอยู่ บัดนี้คณะสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการอันสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปณกาลบัดนี้ อะยังปัทมภาโคมหาเถระสาปาปูนันติ พระทานส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้เป็นประธานสงฆ์ อาวเสสาภาคา ภิกขุนังอุบาสกอุบาสิกานัง ยะถายะถายังปริปุญชันติพระทานส่วนที่สองย่อมถึงแก่พระเถระอนุเถระมัชฌิมานวกะตลอดถึงพระปรวาสิกะภิกษุทุกๆรูปทุกๆท่าน นอกจากนั้นแล้วย่อมถึงย่อมถึงแก่โยมอุบาสกอุบาสิกาผู้สมาทานศีลแปดลูกผู้รักษาศีลห้าและ ขณะญาติโยมได้นำไปรับประทานได้ตามสะดวกตามสบายโดยไม่มีโทษแต่ประการใด นอกจากนั้นแล้วเราได้ พิจารณาบริโภคขบฉันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะให้ทานแก่สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายที่ดำรงหาเลี้ยงชีพอยู่ ข้าพเจ้าก็เห็นการอันสมควรดีข้าพเจ้าได้แจกพัดมาเป็นสัดส่วนเป็นสัดส่วนด้วยประการฉนี้คณะสงฆ์ทั้งปวงเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วไซ ขอจงให้สังฆสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สาธุ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังวติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
วิวัจันตุสัพพะโรโค เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี กายุโกภวะเปวาทนาสีเลสเนจัมโวตาปัจจายโน จาโร ธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง บาลัง
อายุทัว
ภะ เตโก บันนาโตปฏิปานาโต สุขัสสะดาดาเมดาเวสุขังโสอธิกาจติอายุนาดาวาปะลังวันนังสุขังจะปฏิปานาโต เทกายโยยัสสวะโหหิยาตวะ ทุปปะจติ
ภวตุสัพพมัง
ค ลัง รากันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง กันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเว นะสตาโสติ ภาวันตุเต
เข้าปริวัตินะครับ ของวัดป่าสาธรรมิการามนะครับ ซึ่งเราก็ได้จัดกันมาเป็น ระยะ
ปัญโยนะครับวัดห้วยโป่ง
เวลา
ระยองนะครับถึงสองร้อยบาทนะครับ พระประเสริฐนะครับประมาณนี้พระมหาบันเทิงบัน บันทิโตนะครับพระบุตรพระบาทจากข้านะครับ สระบุรีนะครับถึงหนึ่งพันบาทนะครับแม่ทับทิมพิมสารนะครับหนึ่งร้อยบาท นายโสพล นางสิริพรเทียมใจแห่งหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ขออนุโมทนาบุญ มาครับมาณโอกาสนี้โตยนะครับสำหรับ คณะศรัทธาที่ได้เดินทางมาร่วมในการทำบุญตักบาตรและก็ยังได้ร่วมในการทำบุญ
ก็มามีที่ไหนนะครับที่เราจะได้เห็นพระนะครับที่มากับนักหนานะครับไม่ว่าจะเป็น ภาคใต้ภาคกลางหรือภาคอีสานก็ดีนะครับ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ อาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต
ไปสังฆทาน วันนี้ได้ฟังท่านพระครูอู้หลายเรื่อง เสียงม่วนด้วย หัวหน้านี่ เสียงกับม่วนเพิ่นมี ปกติท่านท่านพระครูนี่จะเทศธรรมทีด้วยครับ จะเทศธรรมที แล้วก็วันนี้ฮันได้ยินเสียงการอือกระโลงด้วย นะ เราได้บอกเพื่อนแต่อยากจะบอกนั่นแหละแต่เพื่อนก็ มันก็หูว่าเขาต้องการฟัง นะ คือกระโลง
ปริวาสังสมาธิยามิ วัตตังสมาธิยามิตติยัมปิ ปริวาสังสมาธิยามิ